ครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ เอาล่ะในส่วนของตลาดหุ้น ฝั่งยุโรป แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราอาเซียนบางตลาดก็เริ่มดีขึ้นนะฮะ
ครับผม
วันศุกร์นี้กับวันสัปดาห์หน้าอ่ะเชิญคุณจุ้ยวิเคราะห์ได้เลยค่ะ
ครับ ภาพณตอนนี้นะหลังจากที่ตลาดยุโรปเปิดนะฮะก็ บวกเล็กๆนะฮะบวกเล็กนะฮะไม่ว่าจะเป็น DAX เยอรมัน CAC 40 ฝรั่งเศสฟุซี่นะแต่ถ้าสมมติว่าเราดูแนวโน้มภาพหลักของเขานะฮะตลาดใหญ่ๆในยุโรปเนี่ยภาพหลักของเขาเนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะยังถือว่ายังคงเป็นเพียงแค่ชุด rebound ตัวเท่านั้นนะครับส่วนนะดาวโจนส์ฟิวเจอร์เองนะณวินาทีปัจจุบันนี้นะบวก 2.7% 500 กว่าจุดนะฮะภาพนะฮะก็ยังคงเป็นในลักษณะของการ rebound เท่านั้นนะยังไม่เห็นชุดกลับตัวนะในหลายๆประเทศเอเชียนะฮะที่ปิดไปแล้วนะฮะก็ยังไม่เห็นชุดกลับตัวเหมือนกันนะยังคงเป็นในลักษณะของการ rebound ตัวซึ่งนะฮะซึ่ง ภาพลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันยังไม่ชี้ชัดนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลับตัวได้จริงหรือไม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับอย่าชะล่าใจนะครับผมนะฮะทีนี้ หันกลับมาในส่วนของ Set 50 Future บ้านเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากให้มองภาพใหญ่ก่อนนะภาพใหญ่ก่อนเมื่อเช้านี้นะฮะมาช่วงกลางวันนี้นะก่อนที่จะปิดช่วงเช้าไปนะก็ต้องโอ้โหเรียนกันตามตรงเลยใครเทรดตามจรณเวทเจ๊ง2รอบติดครับผม
ค่ะ
นะฮะก็ต้องยอมรับตรงนี้เพราะว่าโอ้โหมันเหวี่ยงเยอะมากวันนี้นะต้องบอกว่าโอ้โหเอาไม่อยู่เลยนะกลยุทธ์วันนี้เนี่ยสำหรับ Set 50 Future นะครับผมอยากให้ทุกท่านเฝ้าดูภาพใหญ่ดีกว่านะตอนนี้นะอยากให้ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ แนวโน้มหลักของเราเนี่ยนะฮะ ยัง hold short นะผมยังใช้คำว่า hold short นะครับนะฮะทีนี้เนี่ย trailing stop ที่เราคุยกันอัปเดตกันล่าสุดนะฮะอยู่ที่755 จุด นะ755 จุดนะครับทุกท่านทีนี้เนี่ย บางช่วงบางตอนนะครับระหว่างวันเนี่ยนะมันไปทำ high แถว779นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายนะก็ต้องกลับมาดูนะช่วง ท้ายตลาดจริงๆเลยนะฮะว่าจะสามารถกลับไปยืนเหนือ755 จุดได้หรือไม่ ถ้าในกรณีที่ช่วงท้ายๆตลาดนะกลับไปยืนเหนือ755 จุด สิ่งที่เรา short กันมาตั้งนมนานนะฮะ short กันมาตั้งนมนานนะฮะต้องถึงเวลาแล้วนะที่เราอาจจำเป็นที่จะต้องทยอยปิด short นะฮะ
ค่ะ
คำว่าทยอยปิด short ในที่นี้ไม่ใช่ว่าปิด short แล้วเปิด long มาเลยไม่ใช่นะฮะ การแนะนำปิด short สาเหตุเพราะว่ามันแค่กลับขึ้นมาโดน trailing stop เท่านั้นนะครับพอเจาะเข้าไปดูนะครับใน time frame ที่เล็กลงมาหน่อยคือ time frame 1 ชั่วโมง จะสังเกตเห็นว่าในแต่ละแท่งของ time frame 1 ชั่วโมงลองไปไล่ดูเลยครับนะไล่ดูเลยครับยังไม่มีแท่งไหนนะครับที่สามารถที่จะปิดเหนือ 755 จุดได้
อืม
นะฮะยังไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับภาพของเรานะตรงนี้เนี่ยก็ ยังไม่เปิด long อ่ะนะฮะ ในกรณีที่ใครโอ้โหเปิด long กันได้มาตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะฮะณแถวๆบริเวณนี้เนี่ยก็อาจจำเป็นที่ต้องปิด position กันไปก่อนนะครับในกรณีที่เขาไม่สามารถกลับมายืนเหนือ 755 จุดได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเทรดยากพูดตามตรงเลยเทรดยากใครเทรดเล่นสั้นนี่เทรดยากเพราะว่า ถ้าเราดูตลาดจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหมันเหวี่ยงเนี่ยกวาดหมดเลยนะฮะกวาดหมดเลย นะทั้งขึ้นทั้งลงยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันยากขนาดนี้นะผมขออนุญาต โอ้โหช่วงเช้าพลาดไปแล้วนะฮะก็ไม่เทรดสักหนึ่งวันนะช่วงบ่ายนี้ไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยแล้วก็จุดง่ายๆที่เอาไว้ใช้ดูคือ755จุดครับผม
ได้ชัดเจนนะคะสำหรับนักลงทุนที่ กินขา short มาโดยตลอด เพราะว่าวันนี้ตลาดผันผวน100จุดลง100จุดขึ้น100จุดนั่นเองนะอ่ะก็เป็นไอเดียนะคะพอแล้วก็นิ่งเลยนะคะสำหรับท่านที่กิน short มาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โอเคค่ะทองคำค่ะ
ครับ สำหรับทองคำเองนะครับดูในภาพระยะสั้นๆก่อนนะครับภาพในระยะสั้นๆค่ำคืนนี้เดี๋ยวมีการประกาศตัวเลข consumer sentiment นะครับ 3 ทุ่มซึ่งคาดว่าน่าจะทำให้ทองบวกได้ แต่ประเด็นก็คือ การบวกนะฮะในค่ำคืนนี้เนี่ยมองว่าเป็นในลักษณะของการ rebound ตัวนะครับนะเพราะว่า จุดใหญ่ที่สำคัญเนี่ยที่ทำให้ ภาพราคาทองคำร่วงลงมาแรงคือ1636อันนั้นภาพใหญ่ก่อนนะเพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นๆเนี่ยถึงแม้ว่า ค่ำคืนนี้มองว่าจะ rebound แต่ก็มองว่าเป็นเพียงชุด rebound ในภาพลงนะครับทีนี้เป้าหมายนะผมดูจากเป้าหมายล่าสุดเลยนะฮะเป้าหมายล่าสุดค่ำคืนนี้เนี่ยอยู่ที่แถวแถวบริเวณนะฮะ1608
1608จากตอนนี้คือ15
86นะครับแนวต้านนะครับ1608ความหมายคืออะไรนะความหมายคืออะไร เอาคนที่อยู่ฝั่ง long ก่อนละกันนะคนที่สมมุติว่าติด long มาแล้วก็ไม่ได้ปิดตั้งแต่หลุด1630โซน1608ถือว่าเป็นจังหวะในการปิด long นะครับ1608ค่ำคืนนี้นะฮะเป็นโอกาสในการปิด long นะครับ สำหรับคนที่อยู่ ฝั่ง short นะฮะสำหรับคนที่ short กันมานะตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยที่หลุด ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับณตอนนี้นะฮะ สักครู่นะครับ Trailing stop เนี่ยของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะอยู่ที่1575
ค่ะ
อยู่ที่1575นะครับทุกท่านใครที่ short ใน time frame 4 ชั่วโมงมาจุด stop อยู่ที่1575 trailing stop นะครับสังเกตครับแท่งล่าสุดนะฮะที่เพิ่งปิดไปปิดที่1586เพราะฉะนั้นเนี่ย ขา short ใช้เทรดขา short สั้นๆลงมาในช่วง ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแนะนำปิด position ทำกำไรกันออกไปก่อนแล้วนิ่งๆครับผม
ค่ะ
ครับ วันนี้แค่นี้ครับ
<laughs> โอเค นักทุนก็ ทองคำคืนนี้ time frame week time frame week week นี้เป็นยังไงฮะองค์ประกอบของ week ยาวๆฮะคุณจุ๋ยค่ะ
สำหรับ time week นะฮะ time frame week เป็นภาพใหญ่ที่สุดนะฮะณตอนนี้เนี่ยราคานะฮะระหว่างวันนะฮะก็ ต้องเรียนตามมุมว่าตามตรงว่าปริมนะฮะแถวแถวจุด stop time frame weekly คือ1585นะฮะ1585ถ้านะครับค่ำคืนนี้ปิดต่ำกว่า1585ภาพขาขึ้นภาพใหญ่ของทองคำเสียเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
นี่คือจุดที่ใครที่ดู time frame ใหญ่ๆแล้วบอกว่าเอ้ยฉันขอยื้ออีกหน่อยได้ไหมนะฮะโอเคถ้าคุณบอกว่าอยากจะยื้อเพื่อดู time frame weekly ประกอบให้ดู1585ครับถ้าหลุดภาพไม่ดีครับผม
1535
1585ครับ
อ๋อ1585นะคะโทษทีค่ะสำหรับ Time Frame Week คนที่คลุมใหญ่ยักษ์มือมานะฮะ นั่นก็อาจจะเด้งทองคืนนี้อาจจะเด้งนะฮะนักทุน แท่งเทียนที่เห็นนะฮะ อ่ะก็เป็นไอเดียนะสัปดาห์หน้าหุ้นก็มอนิเตอร์ต่อนะฮะ
ครับผม
วันนี้หุ้นไทยนี้แบบ สนิทสุดๆเลยนะฮะ
โอ้โหเวียงมากเวียงมากครับ
มาตรการ ที่ออกมาก็ ปรามในฝั่ง short ได้หรือเปล่าฮะในส่วนของการ short sell
คือเท่าที่ดูนะฮะอย่างน้อยเนี่ยนะฮะอย่างน้อยนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะทรงตัวนะคือไม่ทำโลใหม่อ่ะพูดกันง่ายๆนะครับผมอย่างน้อยนะตอนนี้เนี่ยดัชนีเซ็ตณช่วงบ่ายเนี่ยยังไม่เห็นต่ำกว่า 1,100 จุดนะฮะเพราะนั้นเนี่ย ผมไม่รู้ว่า ในระยะยาวแล้วเนี่ยจะช่วยได้หรือไม่แต่สิ่งที่เห็นในภาพระยะสั้นๆช่วงนี้อย่างน้อยก็เบรกไว้ได้บ้าง นะแต่ระยะยาวตอบไม่ได้ครับ
ได้ค่ะมีนักทุนแบมแบมมีคำถามหุ้นตัวหนึ่งที่เล่นกันแรงเหมือนกันนะฮะ17 บาทแล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นมา19 21 บาทฮะคุณจรณเวท
แบมนะครับณตอนนี้อยู่17 บาท17 บาทกว่าเนาะ17 บาท18 บาทนะครับ เอาภาพใหญ่ก่อนละกันภาพ daily ก่อนละกันนะฮะภาพ daily เนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะมันไม่ดีมาตั้งนานแล้วนะครับไม่ดีตั้งแต่นู่นเลยนะฮะตั้งแต่เขา หลุดบริเวณ 26 บาท 50 ตังค์ นะฮะ แถวเมื่อวันที่ประมาณวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะแล้วก่อนหน้านั้นก็มีลักษณะของชุด rebound ก่อนที่จะร่วงแรงช่วง2 วันที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้น ภาพแบมนะตอนนี้มองภาพใหญ่ก่อน time frame daily นะครับ ก็ยังไม่เห็นชุดจับตัว นะฮะยังไม่เห็นชุดจับตัวพอดูใน
ค่ะ
time frame เล็กๆนะฮะในรายชั่วโมงนะครับก็จะสังเกตเห็นว่า ระหว่างวันเนี่ยนะฮะระหว่างวันเนี่ยจะสังเกตว่ามีชุดพยายามที่จะ rebound ตัวเหมือนกันนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปติดแถวๆ21 บาท
ค่ะ
นะฮะสังเกตเห็นว่าถ้ามองไปทางด้านซ้ายนะ time frame 1ชั่วโมงทางด้านซ้ายนะฮะก็จะมีแนวต้านแถว21 บาทกองอยู่เหมือนกัน พยายาม rebound ขึ้นไป test โอ้โหไปไม่ไหวพอไปไม่ไหวเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราเห็นณปัจจุบันก็คือมี low ใหม่อีกแล้ว นะครับเพราะฉะ
ค่ะ 17 6
นั้นภาพของแบม ไม่ดีครับทั้ง time frame daily ทั้ง time frame ย่อยๆราย1ชั่วโมงครับผม
โอเค ค่ะก็ไม่ต้องเข้า
ก็ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ
โอเคได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณจรณเวทค่ะ
ครับยินดีมากครับสวัสดีครับ
ค่ะอัปเดตจากคุณจุ้ยส์นั่นเองนะคะทุนนะฮะทองคำ time frame week ก็ลองดู1585นะฮะจุดคำตอบสุดท้ายของ week นี้นะฮะสำหรับทองคำนั่นเองนะฮะแต่คาดว่าจะ rebound เกิดขึ้นนะฮะก็ดูใครติดอะไรไว้ที่บริเวณ1616จำไม่ได้ <laughs> ค่ะเอาล่ะในช่วงนี้นะคะเราติดต่อ